สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีหนึ่งประเด็นดังในสื่อต่างแดนที่ได้นำไปสู่การถกเถียงกันอย่างมากมายในวันนี้มาเล่าสู่กันฟัง กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาว Vietnam หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการวอลเลย์บอลในบ้านเขาอย่างคุณ Đào Hữu Huyền ได้ออกมาแสดงอาการที่ไม่สบอารมณ์นักที่ได้เห็นภาพผู้เล่นที่ถอนตัวจากทีมชาติ Vietnam อย่างบิกเตียนไปลงแข่งขันวอลเลย์บอลในระดับท้องถิ่นในเมืองเหงะอันจึงได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขาในทำนองที่แสดงความต้องการให้มีการทดสอบเพศสภาพของผู้เล่นชาว Vietnam ด้วยเหตุผลเพื่อความใสสะอาดของวงการวอลเลย์บอล Vietnam และก็คลายข้อสงสัยที่มีอยู่ในระดับนานาชาติ ซึ่งจากการออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ของคนระดับประธานสโมสรของทีมดึ๊กซางอย่าง Đào Hữu Huyền ก็ได้ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ไปใน2แง่มุมด้วยกัน โดยแฟนกีฬาส่วนหนึ่งนั้นไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่พอใจที่เขาออกมาพูดในเรื่องนี้แต่ในขณะเดียวกันก็มีแฟนชาว Vietnam จำนวนไม่น้อยเลยที่ได้ออกมาแสดงความเห็นด้วยกับข้อความนี้ของเขาซึ่งแฟนลูกยางที่นั่นเขาจะได้มีมุมมองถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยคอมเมนต์ในคลิปนี้เนี่ยผมได้แปลแล้วก็เรียบเรียงมาจากความคิดเห็นในเพจบองเชียน Vietnam และก็ทับจีบองเชียนนะครับที่คอมเมนต์แรกได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยความไม่พึงพอใจว่า ทำไมคุณเวียนถึงได้เขียนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ลงบน Facebook ด้วย มันหยาบคายมากไม่เป็นมืออาชีพเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยความเป็นห่วงนักกีฬาของเขาว่า อย่าได้ทำให้เธอต้องเศร้าแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจยามที่ลงแข่งขันเลย ถ้าเขามีความสงสัยก็ควรเชิญเธอไปตรวจสอบในห้องที่มันมิดชิดเพื่อให้เขาได้ตรวจสอบเธอได้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้แสดงความกังวลใจเกี่ยวกับการออกมาโพสต์ข้อความในครั้งนี้ของ Đào Hữu Huyền ด้วยว่า ด้วยการเฆี่ยนตีทางด้านจิตวิทยากันแบบนี้แล้วต่อไปเธอจะมีจิตวิญญาณในการแข่งขันให้กับทีมชาติ Vietnam ได้อย่างไรกัน ทีมชาติ Vietnam ยังต้องการคนที่โจมตีได้แบบสายฟ้าแลบแบบ Bích Tuyền ชายคนนี้นั้นน่าเบื่อมากที่ทำแบบนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มากล่าวเสริมถึงความสำคัญของ Bích Tuyền ที่มีต่อทีมชาติ Vietnam ด้วยว่า ในวันก่อนที่ชิงเหรียญทองซีเกมกับทีมไทยถ้าเรามี Bích Tuen Vietnam ก็น่าที่จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ในการเจอกับไทยได้ไปแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ในซีเกมที่ Vietnam เป็นเจ้าภาพไทยก็เคยได้ขอให้ตรวจเพศของเธอไปแล้วนี่ เธอได้ลงเล่นมาหลายปีแล้วถ้ามีการหลอกลวงในเรื่องของเพศก็คงจะไม่สามารถมีบัตรประชาชนและก็พาสปอร์ตได้ เป็นคนระดับประธานสโมสรแต่กลับออกมาพูดแบบเด็กน้อย แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแย้งว่า คุณอย่าลืมสิว่ามันก็มีเคสของผู้เล่นอินโดนีเซียอย่างแมงกะแนงกี่ปีล่ะที่เขาได้เล่นทีมชาติในฐานะผู้หญิงในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงเจตนาในการออกมาโพสต์ข้อความนี้ของ Đào Hữu Huyền ไปอีกในแง่มุมหนึ่งว่า ทำไมทุกคนจึงไม่คิดกันบ้างล่ะว่าที่จริงแล้วลุงเวียนเขาต้องการให้ Bích Tuyền ได้ไปแข่งขันในระดับนานาชาติเขาจึงขอให้ Bích Tuyền ไปตรวจเพื่อให้ไม่มีข้อสงสัย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มีความรู้สึกต่อข้อความนี้ของ Đào Hữu Huyền ว่า เขาถูกต้องแล้วการทดสอบที่กระจ่างชัดมันจะช่วยขจัดข้อสงสัยออกไปได้และมันก็เป็นเรื่องที่ยุติธรรมกับนักกีฬาคนอื่นๆด้วยในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า ฉันเห็นด้วยที่จะมีการตรวจเธอดูเหมือนกับผู้ชายจริงๆเสียงก็เหมือน 98% เลย ที่เหลือคือข้างในที่ไม่มีใครรู้ได้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมด้วยการฟันธงถึงเธอไปอีกด้วยว่า มัน 101% เลยว่าเป็นผู้ชาย ต้องมีการตรวจสอบเธอในทันที ส่วนชาว Vietnam คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความข้องใจในตัวนักกีฬาของเขาว่าฉันไม่เคยเห็น Bích Tuyền ไปแข่งขันในรายการระดับนานาชาติในต่างประเทศเลย เธอมักมีปัญหาการบาดเจ็บในทุกครั้งที่จะต้องไปแต่เธอกลับมาลงแข่งขันได้ปกติในประเทศ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าการไปต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นการเปิดเผยตัวตนของเธอหรือเปล่า ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุของการที่เธอไม่สามารถไปแข่งขันรายการในต่างประเทศได้ว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าเธอได้ฉีดฮอร์โมนเพศชายจนเกินเกณฑ์สำหรับการตรวจซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีความคิดเห็นต่อมาที่ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนี้ไว้ด้วยว่าเธอควรต้องตรวจระดับฮอร์โมนของเพศชายถึงจะถูกต้องการฉีดฮอร์โมนที่มันเกินเกณฑ์ที่ได้รับอนุญาตในวงการกีฬามันก็ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎและจะได้รับการพิจารณาว่ามันเป็นการโดป ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกชาว Vietnam ที่ได้มองถึงการมีการออกมาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเพศสภาพในครั้งนี้ว่า นี่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะเธอถอนตัวในทีมชาติแต่กลับไปทุบระเบิดอยู่ในลีกในประเทศ แล้วเราจะสามารถไว้วางใจเธอได้อย่างไรเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้บ่นด้วยว่า บาดเจ็บในระดับนานาชาติแต่ใน Vietnam ยังคงเล่นได้มันน่าเบื่อมาก ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีชาว Vietnam คนต่อมาที่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเหตุผลในการที่เธอต้องถอนตัวจากทีมชาติ Vietnam อยู่บ่อยครั้งว่า Bích Tuyền ในแกล้งเจ็บหลายครั้งก็เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการแข่งขันระดับนานาชาติเนื่องจากเธอมีความรู้สึกที่ผิดเพราะว่าไม่สามารถทนต่อแรงกดดันของความคิดเห็นสาธารณะที่สงสัยเรื่องเพศของเธอได้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่า มันแค่ควรที่จะต้องทำให้มันกระจ่างมันไม่มีนักกีฬาอาชีพคนไหนหรอกที่บาดเจ็บถอนตัวจากทีมชาติแต่กลับไปเล่นในรายการระดับหมู่บ้านที่เป็นสนามคอนกรีตที่มันมีโอกาสได้รับบาดเจ็บมากกว่าซะอีก ฉันไม่ได้เกลียด Bích Tuyền นะแต่เธอต้องทำการตรวจให้มันสมบูรณ์เพื่อให้คนไม่ต้องมาสงสัยเธออีกที่ความคิดเห็นดังกล่าวนี้มันก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า Bích Tuyền บาดเจ็บในทีมชาติแต่กลับไปเล่นให้กับทีมในท้องถิ่นได้ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติด้วยเหตุผลอื่นต่างหากแต่คุณเฮียนก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเขาผิดพลาดที่เอาเรื่องนี้โพสต์ลง Facebook ควรที่จะไปคุยกับสหพันธ์มากกว่า แต่อย่างไรก็ตามถ้า Bích Tuyền มีฮอร์โมนเพศชายที่สูงเกินเกณฑ์เธอก็ควรที่จะถูกแบนจากการแข่งขันในทันทีเพื่อเป็นความถูกต้องกับผู้เล่นคนอื่นและก็ความใสสะอาดในวงการกีฬา Vietnam ที่ก็คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองถึงเรื่องนี้ได้ว่า ถ้าเธอไม่ตรวจก็ควรที่จะห้ามลงแข่งขันไปเลยแม้ว่าจะเป็นรายการระดับท้องถิ่นก็ตามทีในขณะที่ชาว Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมไปอีกด้วยว่าต้นไม้ใหญ่ไม่ต้องกลัวตายถ้าบริสุทธิ์ใจก็แค่ทำมันสักครั้งให้ทุกคนได้เงียบไม่ต้องมาพูดนินทาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอีก การทำแบบนี้มันไม่ได้เป็นการทำร้ายตัวเธอเลยแต่มันกลับจะเป็นประโยชน์กับตัวเธอเองเสียมากกว่าด้วย แต่ถ้าเธอไม่กล้าที่จะลงมือทำมัน ทุกคนก็จะเข้าใจเกี่ยวกับมันไปเอง ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาว Vietnam ที่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกยางเล็กๆน้อยๆจากต่างแดนกันในคลิปนี้ ซึ่งเราก็ต้องรอดูบทสรุปในเรื่องนี้กันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Bích Tuyền จะมีการดำเนินการตามที่คุณเฮียนได้ออกมาโพสต์ข้อความเรียกร้องในครั้งนี้หรือไม่ หรือถ้าเธอไปทำการตรวจแล้วเคสของเธอจะกลายเป็นแบบในรายของแมงกาแนงอดีตทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงของอินโดนีเซียที่กลับกลายเป็นเพศชายในภายหลังอีกหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามดูกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลหน้าตรงจุดใดผมเองก็คงจะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ